ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดอ่างทองตอนนี้ระดับน้ำที่จังหวัดอ่างทองยังคงล้นเข้าท่วมหลายพื้นที่ครับคันกั้นน้ำในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญนั้นพังลงติดตามได้จากคุณมัทนียามากสมบูรณ์รายงานจากพื้นที่จังหวัดอ่างทองเชิญครับคุณมัทนียาครับ
ค่ะขอบคุณพี่สนุสรนะคะแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะคะตอนนี้ดิฉันนำคุณผู้ชมมาที่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านเปี่ยมสุขที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะจะเป็นเส้นทางจากแยกป่างิ้วเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอโพทองปรากฏว่าระดับน้ำนั้นนะคะได้เอ่อล้นจากช่องทางการจราจรฝั่งขวาเพื่อที่จะไหลเข้าท่วมพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่นั้นจะเห็นได้ว่ามีการนำกรวยยางมาตั้งไว้เป็นจุดๆเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนค่ะขณะที่การตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะวันนี้มีข่าวดีมาให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบบ่อขยะนะคะว่าผลการตรวจสอบคุณภาพน้ำที่บ่อขยะนั้นยังไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนส่วนความช่วยเหลือนั้นจังหวัดก็ได้นำความช่วยเหลือไปให้กับพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในหลายพื้นที่แล้วค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญบริเวณวัดแปดแก้วได้มีคันกั้นน้ำพังโดยทำให้มวลน้ำจากอำเภอโพทองไหลทะลักเข้าอย่างรวดเร็วเข้าท่วมสายหัวตะพานไผ่ดำมีระยะทางกว่า1 กิโลเมตรอำเภอวิเศษชัยชาญได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่พร้อมแจ้งชาวบ้านเร่งขนของขึ้นที่สูง นอกจากนี้ยังได้ประสานองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ให้การช่วยเหลือแล้วก็เช้านี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปที่บริเวณคลองแปดแก้วหลังวัดแปดแก้วที่ตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองปรากฏว่ามีน้ำล้นคลองทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนบริเวณวัดเขตชุมชนและโรงเรียนด้านนายสุเทพสุขใสซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่5ตำบลมหาดไทยได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะคะว่าน้ำที่ไหลเข้าท่วมขณะนี้เกิดจากน้ำจากพนังกั้นน้ำพังที่ย่านซื่อทะลุมาถึงป่างิ้วเข้าที่ตำบลมหาดไทยและหัวตะพานโดยใช้ระยะเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงค่ะระดับน้ำขึ้นเร็วมากนะคะท่วมสูงถึง1 เมตรและทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่1 เมตร 30 เซนติเมตรชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเพราะว่าเก็บข้าวของขึ้นที่สูงไม่ทันค่ะ
น้ำรู้สึกว่าจะมาไวกับทุกปี 45 49นี่ยังไม่มาไวถึงขนาดนี้ ในระหว่าง 2-3 ตำบลเนี่ย เสียหายเยอะชาวบ้านเก็บ กันไม่ทันเพราะน้ำมันมากลางคืน มาช่วงเย็นน่ะ เนี่ยประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นนี่มาแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเริ่มขึ้นกระดิกกระดิกมาพรวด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  ในหมู่ผมอะ เก็บไม่ทันในตู้เย็นถ้วยชามเรียกว่าเสียหายกันเยอะ 2-3 ตำบลเนี่ย
ขณะที่พระเฉลิมพรวัดแปดแก้วได้เล่าให้กับทีมข่าวเราฟังว่าน้ำมาเร็วไม่ทันตั้งตัวข้าวของภายในวัดบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้ถูกน้ำท่วมทั้งหมดนะคะโดยเฉพาะที่อยู่พื้นที่ต่ำต้องย้ายขึ้นไปอยู่ชั้น2ภายในวัดและคาดว่าระดับน้ำนั้นจะยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและอีกส่วนหนึ่งความเสียหายของทางวัดก็คืองานบุญกฐินใหญ่ที่จะมาถึงในวันที่ 23 ตุลาคมนี้คงต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ
พอสักประมาณทุ่มครึ่งนี่แป๊บเดียว ประมาณเท่าหัวเข่าแล้วต่อเช้านิ้วก็เอว ประมาณเท่าเอวแล้วเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย
สำหรับสภาพอากาศที่จังหวัดอ่างทองในเช้าวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเริ่มเย็นลงในช่วงเช้านะคะสทนช.ได้แจ้งการปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาลดลงอย่างต่อเนื่องวันนี้ยังคงอยู่ที่ระดับน้ำเหนือเขื่อน 17.67 เมตรระบายน้ำ 2,823 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำท้ายเขื่อนอยู่ที่ 16.66 เมตรมีแนวโน้มลดลงค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมคะคุณพิษณุสรคะในขณะนี้นะคะจังหวัดอ่างทองเองก็ได้ร่วมกับหลายภาคส่วนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งอาสาสมัครต่างๆที่เข้าพื้นที่จังหวัดอ่างทองมาให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเร่งสร้างคันดินกั้นน้ำรวมทั้งกรอกบรรจุกระสอบทรายนะคะเพื่อที่จะนำมาปิดกั้นทางน้ำโดยเฉพาะที่หมู่บ้านเปี่ยมสุขตรงนี้นะคะท้ายหมู่บ้านชาวบ้านในหมู่บ้านช่วยกันก่อกระสอบทรายเพื่อที่จะปิดกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านค่ะขณะที่ทางแขวงการทางนะคะโดยแขวงทางหลวงอ่างทองก็ได้ประกาศแจ้งเตือนเปิดบริการรถรับส่งพี่น้องประชาชนค่ะโดยเฉพาะในส่วนของ พี่น้องประชาชนที่จะเข้าออกในพื้นที่เสี่ยงเวลา 9 นาฬิกาตลอดทั้งวันนะคะโดยรถจะออกจากโรงพยาบาลโพทองผ่าน3แยกไฟแดงที่บริเวณป่างิ้วซึ่งเป็นจุดที่น้ำท่วมขังหลังจากนั้นก็จะเข้าตัวเมืองอ่างทองผ่านหน้าศาลากลางอ่างทองผ่านหน้าโรงพยาบาลอ่างทองแล้ววนกลับมาเส้นทางเดิมถ้าประชาชนท่านใดพบเห็นแล้วก็สามารถที่จะใช้บริการได้นะคะนอกจากนี้ยังสามารถร้องขอความช่วยเหลือได้ที่สายด่วน 1784 1784 สายด่วนปภ.ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าของสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอ่างทองค่ะ